มื้อนี้เป็นวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะได้แนะนำบอกกล่าวให้ลูกให้หลาน พาลูกพาหลานทั้งหลาย ให้พวกเฮาทุกคนทุกองค์นะ อยู่ในหลักพระธรรมวินัย สิ่งใดที่มันบ่ถูกต้อง สิ่งใดที่มันบ่เป็นธรรม เฮาเป็นตัวอย่างของพี่น้องประชาชน เฮาเป็นพระ สรุปแล้วก็คือ เป็นผู้แนวหน้านำหน้า เป็นผู้โชว์ เป็นผู้แสดง เป็นผู้ขึ้นเวที เฮาต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัท พุทธบริษัทสี่ก็คือภิกษุ สามเณร อุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุเนี่ยเป็นผู้นำ ผมเคยเปรียบเทียบให้ฟังว่า พระภิกษุคือกันกับช้างขาหน้า ช้างเท้าหน้า มันจะเดินไปทางใด ช้างเท้าหลังมันก็ต้องเดินตาม ถ้าหากว่าช้างเท้าหน้าเดินผิดที่ผิดทาง พาลงเหว ช้างเท้าหลังมันก็บ่มีสิทธิ์ที่จะไปทางอื่น ก็ลงเหวคือกัน ถ้าว่าช้างเท้าหน้ามันเดินไปในทางที่ถูกต้อง ไปหาบึงบ่อน้ำอุดมสมบูรณ์ หญ้าอุดมสมบูรณ์ อาหารอุดมสมบูรณ์ ช้างขาหลังก็เดินตาม ถ้าช้างเท้าหน้าเดินไปในทางที่ถูกต้อง ในทางที่เป็นธรรม ช้างเท้าหลังก็เดินไปตามในทางที่ถูกต้อง เพราะนั้นพวกเฮาที่เป็นช้างเท้าหน้าเนี่ย สิเฮ็ดหยัง สิทำหยัง สิคิดหยัง จะดำเนินแบบใด ให้อยู่ในหลักกรอบหลักพระธรรมวินัย เฮ็ดหยังให้เบิ่งหลักพระธรรมวินัยเอาไว้ ทำศีลวินัยคือหยัง คืออย่างเฮาสวดเมื่อกี้นี่ละ ศีล 227 อย่าเห็นแก่ความโลภ โหโมก็ได้ เห็นแก่ความอยาก คนที่เห็นแก่ความโลภ เห็นแก่ความอยากนั่น ผิดธรรมวินัยเด้ ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ง่ายๆ เห็นแต่ความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าโกรธขึ้นมาก็คือกัน โลภขึ้นมาคือกัน หลงเจ้าของก็คือกัน อยู่ในสถานที่ใดอย่าหลงเจ้าของ อย่าลืมเจ้าของ เฮาแม่นไผ ให้เฮาเป็นพระ เฮาบ่แม่นฆราวาส เฮาเป็นนักพรตนักบวช เฮาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าชั้นใน เฮาเป็นผู้มีศีล 227 ยิน 227 ข้อนั้นครบบ่ ใน 227 ข้อนะ อันนั้นก็บ่สำคัญ อันนี้ก็บ่สำคัญ เอาไปมาหัวโล้นก็บ่สำคัญ ผ้าเหลืองก็บ่สำคัญ เอาหยังไปเป็นสิ่งที่สำคัญละบาดนี้ อิหยังก็มีแต่บ่สำคัญทั้งหมด ศีลข้อนั้น จับเงินจับทองก็บ่สำคัญ จับได้ อิหยังก็บ่สำคัญ บาดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตัวใดล่ะสำคัญบาดนี้ มีแต่ตัวกิเลส โลภโกรธหลงน่ะสำคัญ มันบ่แม่นแนวนะ เพราะฉะนั้นพวกเฮาทุกๆองค์ ทุกๆท่านน่ะ ที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดตามหลักพระธรรมวินัย ผมก็สำรวมระวังคือกัน ที่ผมเป็นผู้ใหญ่ เป็นหัวหน้า ผมก็ต้องระวัง อยู่ในพระธรรมวินัยคือกัน สิ่งใดที่มันบ่ถูกต้อง ทำไปมันก็บ่ถูกต้องเพราะมันบ่ถูกจะไปถูกได้อย่างไรเพราะมันบ่ถูกมันผิดวินัยเพราะนั้นให้พวกเข้าอยู่ตามถ้าอยู่ตามหลักพระธรรมวินัยแหละเพราะธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมนะอยู่ในใจบ่อดบ่อยาก เขาเห็นก็มีเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นผู้มีศีลาจารวัตรเป็นที่น่าเคารพนับถือเลื่อมใสเขาก็อยากได้บุญการทำสิ่งนี้ทั้งหลายทั้งปวงให้อยู่ถ้าหากว่าอยู่รักในหลักพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยมันน่าเคารพนับถือเลื่อมใสเจ้าของเลยเจ้าของก็เลื่อมใสเจ้าของนับถือเจ้าของเห็นความบ่บกพร่องในหลักพระธรรมวินัยมันเลื่อมใสในเจ้าของจิตใจก็เบิกบานเอิบอิ่มในเจ้าของคันว่าพวกเข้าเฮ็ดหยังออกนอกลู่นอกทางแหละมันใจห่อเหี่ยวเนี่ยปกปิดไว้แต่ทางนอกไปทางนอกแต่กระมัดกระเมียด แต่ว่าทางในเน่าเฟะบ่มี คุณธรรมบ่มีศีลธรรมจริยธรรมในจิตในใจ พวกเข้าจะภาคภูมิใจบ่ขนาดเจ้าของก็ยังกราบเจ้าของบ่ลงเจ้าของก็กราบเจ้าของบ่ได้เพราะเหตุใดเพราะบ่นับถือบ่เลื่อมใสเจ้าของแหละเอาไปเอามาก็มีที่รับมีที่แจ้งทำได้หมดทุกอย่างไอ้พอตาคนบ่เห็นคนบ่เห็นแล้ว เพราะเหตุใดเพราะ ตัวเองบ่เชื่อมั่นบ่เชื่อ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีแต่ว่าเอาผ้าเหลืองหัวโลนพ่อเป็นเครื่องปกปิดปกบังหาอยู่หากินซื่อๆอันนั้นมันบ่มันแน่สิถูกต้องในพระเนรลูกหลานทุกองค์นะ อันนี้หลวงพ่อบอกเป็นกลางๆบอกเป็นแนวความคิดให้กับพวกเฮาท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษาให้เป็นแนวความคิดชีวิตประจำวันของพวกเฮาสรุปแล้วก็คือให้เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลมุ่งมั่นในธรรม เชื่อมั่น ในหลักธรรมคำสอนเป็นถามว่าเป็นผู้มีศีลแหละ ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ถ้าคนมีศีลแหละมีธรรมมันก็เกิดขึ้นได้ ถ้าว่าคนมันมีศีลธรรมมันบ่เกิดได้ศีลธรรมเลยมันของคู่กันศีลธรรม คันว่าคนมันมีศีลที่ธรรมจะเกิดได้จังไดธรรมเฮ็ดไปออกนอกลู่นอกทางเลย ธรรมมันก็หมดล่ะ คุณธรรมในจิตใจบ่มีล่ะทีนี้เพราะนั้นคุณธรรม ที่มีจิตในจิตใจใดก็ต้องมีศีลเป็นเครื่องคุ้มครองเป็นเครื่องคุ้มกัน ศีลเนี่ยรักษากายวาจาให้เรียบร้อยในหลักธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าศีลคือกันกับ เป็นหัวฝากฝังทั้งสองข้างบ่ให้เฮาเฮ็ดผิดเฮาก็เดินไปสู่มรรคสู่ผลได้เพราะอะไรเพราะว่าเฮาเป็นผู้มุ่งมั่นเป็นผู้ ตั้งใจแล้วก็เดินไปสู่หลักธรรมหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพวกเฮาทุกๆองค์นะอยู่ณสถานที่ใดอย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของให้เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลในธรรมในศีลาจารวัตรเบิงมันบ่แม่นจะให้ผู้อื่นนับถือเลื่อมใสเด้ให้เจ้าของเลื่อมใสเจ้าของนั่นน่ะเป็นอันดับแรกขั้นเจ้าของบ่เลื่อมใสเจ้าของเจ้าของกราบเจ้าของบ่ลงแล้วกันที่ให้ผู้อื่นกราบกราบก็กราบ ของเน่าของเหม็นน่ะเป็น พระที่ไปอยู่ในพระหลักพระธรรมวินัยเพราะนั้นให้พวกพระลูกพระหลานทั้งทุกองค์เนอะที่พูดทั้งนี้ทั้งนั้นให้ฟัง อันนี้คือเว้าตามหลักธรรมคำสอน ตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ประพฤติปฏิบัติมาไปมุ่งหวังอย่าไปเน้น เนี่ยจะไปตั้งความหวังไว้อย่างอื่นให้เป็นผู้ คุณมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนั่นแหละถ้าว่าพวกเข้าออกนอกลู่นอกทางแล้วมันหมดเลย คู่มือเนี่ยมันหมดคอยหมดไปเรื่อยๆอย่างที่องค์หลวงตามหาบัววอเนี่ยมันเป็นห่วงพระลูกพระหลานห่วงพวกเข้านี่แหละเพราะนั้นให้พวกเข้าหูจักเลยเป็นผู้ใหญ่นำกันแล้วอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรบ่ควรอันไหนผิดพระหลักพระธรรมวินัย พวกเข้าทั้งหลายก็ให้ปฏิบัติตามนั่นล่ะ คันว่า ออกนอกลู่นอกทางแล้วมัน เดินผิดทีผิดทางนะมันบ่ได้เลย จากนั้นก็เรื่องตั้งอกตั้งใจภาวนาแต่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพราะสิ่งแปลกปลอมคู่มือมันมีมากเหลือเกินสิ่งที่จะห้ำยั่วยวนให้พวกเข้าหลงไหลประจากไม่นี้เรื่องอย่างต่อเรื่องอย่างเรื่องกิเลสราคะตัณหาเรื่องสิ่งที่แปลกปลอมเขามาบางที่ก็มีวิทยุโทรทัศน์โทรศัพท์พวกนี้แหละ ล้วนแล้วจะเป็นอันตรายทั้งหมดแน่ ตามแนวแถวที่ ได้สังเกตได้ดูที่องค์หลวงตามหาบัวที่ ท่านห้ามไว้เด็ดขาดแต่ที่อย่างไรก็ตามพวกเข้าที่จะนั่นน่ะอย่างโทรทัศน์มันก็บ่จำเป็นหรอก แต่วิทยุก็ฟังธรรม แต่อยู่ไกลสถานีวิทยุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จำเป็นก็ได้ฟัง แต่โทรศัพท์นี่คือกันใส่ก็ใส่ให้เป็นเพื่อใส่ปัดโทรศัพท์เมื่อเป็นเว้นเนี่ย เบิ่งเรื่องนั้นเบิ่งเรื่องนี้เบิ่งยิ่งเป็นสำนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เบิ่งแล้วกันมันก็น่าคิดนะ แต่ผมเองเนี่ยผมก็มี แต่ว่าผม ใส่ระมัดระวังเนี่ยผมบ่เคยเอามาอวดหน้าแขกหน้าคนเลยแต่ใส่ในความจำเป็นมันจำเป็นบางที่เฮาจะไปติดต่อประสานงานได้สิ ผมก็คิดว่าคือกันนะการว่าเจดีย์ของหลวงตามหาบัวแล้วเนี่ยนะ เจดีย์แล้วเนี่ยหมดภาระเนี่ยผมก็จะโยนถิ่มคือกันโทรศัพท์นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจำเป็นมันได้ เรื่องติดต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องนะ นี่แหละแต่ถ้าว่าเขาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เลยงมงงเงา ในโทรศัพท์อยู่นะมันดูมันน่าเกลียดนะ ดูแหละสิ่งเหล่านี้ละทั้งหลายทั้งปวงมันนี่นะมันต้องเบิ่งเจ้าของคือกันนะ เบิ่งเจ้าของดูเจ้าของและอีกอย่างหนึ่งกันเนี่ยในที่สาธารณะเนี่ย บางองค์เนี่ยนั่งกินข้าวก็ยังโทรศัพท์อยู่ผมเนี่ยเคยบอกบางที่สวดมนต์มาโทรศัพท์ดังขึ้นยังไม่บอกอยากบอกโทรศัพท์ตั้งสวดมนต์พร้อม โอ้โห มันเบิงเบิงแล้วมันน่าทุเรศทุรังเลยพระเณรคู่มือนี่สมัยนี้ มันสิล่มสิตายย้อนโทรศัพท์ปานนั้นเท มันเบิงมันน่าเกลียดมากๆนี่อันนี้ผมเห็นแล้วนะผมยังคอยมาบอกให้ลูกให้หลานฟังบอกในที่สาธารณะ ยังบอกออกมาในมือนี่ เบิงเบิงแล้วมันบ่น่าดู จริงไหมที่ผมถามมา ที่ผมบอกไปนี่เนี่ยกระทบกระเทือนอย่างที่แหละศรัทธาญาติโยมผู้คนทั้งหลายได้ยินเนี่ยจริงไหม คนคงจะหลายคนอยู่ที่เห็นพร้อมกับที่ผมเว้าที่หลวงพ่อเว้านี่นะ พอหลวงพ่อเห็นแล้วมันบ่เบิ่งมันบ่ถือว่าเอาไป มันบ่ถูกกาลเทศะกาลเทศะการสถานที่ เฮาอยู่จังสันเฮาควรจะทำตนแบบใดเฮาเป็นสมณะสารูป เฮาควรจะสำรวมเฮาควรจะระวังมันต้องระเวียงระวังเบิ่งเจ้าของนั่นดูเจ้าของอย่าหลงเจ้าของอย่าลืมเจ้าของนะ เราอยู่ในสถานะไหน ขณะที่เฮาเป็นพระเนี่ย เฮาเป็นพระเฮาจะเออเงยเออเงยมันก็บ่แม่นแนว ก็อยู่ในความสำรวมระวัง บ่แม่นจีบปากจีบคำสมณะสารูปเป็นจังไดในหลักธรรมวินัยเพิ่นก็สอนไว้แล้ว พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วการอยู่การฉันประเทศจังไดในพระวินัยก็มีเนี่ยการไปการมาให้จะได้การคล้องผ้าให้จังไดอย่าให้มันหลุ่มลามปริมันดาล่างในว่าเสียสามิติสิกขากรณียาเนี่ย ให้ คล้องผ้าให้เป็นปริมณฑล และการอยู่การฉันคือกันก็ให้เราให้สำรวมให้ระวังนั่นน่ะนะ ถ้าหากว่าอยู่ในสมณะสารูปมันเบิ่งแล้วมันก็น่าดูนะ เช็ดสวยงดงามตามสมณะสารูปนะก็บ่แม่นงามแบบดาลงดาราอิหยังดอก แบบนักร้องนักแสดงอิหยัง งามแบบสมณะสารูปที่พระพุทธเจ้าพี่เพิ่นบัญญัติไว้ในศีลและวินัยการอยู่การไปการพูดการจามีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ต่อเหตุการณ์ควรจะพูดจังไหนควรจะบอกจังไหนอันนี้ก็ต้องเบิ่งคือกันนะ พอเฮาอยู่ในสถานะเป็นพระสงฆ์ นี่แหละให้เบิ่งนะทุกองค์นะที่หลวงพ่อบอกทั้งนี้ทั้งนั้นกับเพื่อนเนี่ย เป็นการแนะเป็นการกล่าว สำหรับพระลูกพระหลานต่อไปภายภาคหน้าที่ผมกล่าวไปนี่ผมก็ระวัง ผมสำรวมนะผมระวังนะผมยังบอกหลวงพ่อยังบอกให้ลูกให้หลานฟังได้นะ ถ้าหลวงพ่อบอกแบบนึงเจ้าของเหตุแบบนึงนะหลวงพ่อก็จะบอกแบบกระดาษอายขึ้นกันนะอันนี้หลวงพ่อบอกแบบหลวงพ่อ ที่ผ่านมาแล้วนะนี่แหละจนเป็นหลวงปู่หลวงตาอย่างพวกเฮาท่านทั้งหลายเห็นนี่แหละ จะไปไสจะอยู่ไสก็เบิ่งให้อยู่ ในกรอบในขอบในเขต ในแนวปฏิปทา ครูบาอาจารย์ที่แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนั่นแหละแล้วให้เป็นผู้ ทรงธรรมทรงวินัยรักษาศีลสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เกลือรักษาความเข้มชั้นใดให้พวกเฮารักษา ศีลรักษาวินัย รักษาคุณงามความดีคือกันกับเกลือรักษาความเข้มนะนี่คือกันนะ เฮาก็ให้รักษาศีลให้รักษาวินัยกิริยามารยาท อย่าไปเทอเลอทาราสวบสวาบเบิ่งเบิ่งแล้วกันนั่นแหละ สรุปแล้วกันถ้าหากว่าพวกเขาอยู่ตามหลักพระธรรมวินัยแล้วใครเห็นกันนาเคารพนะ เคารพหน้ากราบ เพราะอะไร อันดับแรกตัวเองต้องกราบเจ้าของก่อนเคารพเจ้าของก่อนรักเจ้าของก่อนเพราะเจ้าของทำถูกต้องนะ ข้าแม่นกูเฮ็ดจังจี้เนี่ยกูสิกราบเจ้าของใดบ่ได้ มันต้องเป็นอย่างสั้นหมดไป ไปหาเจ้าของเฮ็ด มี ทั้งนอกทั้งในทั้งนอกเฮ็ดแบบหนึ่งทั้งในเฮ็ดแบบหนึ่ง มาอยู่ในหลักพระธรรมวินัยข้าแม่นกูเฮ็ดจังซี่ข้าแม่นกูเป็นฆราวาสเนี่ยกูเคารพนับถือรับเลื่อมใสพระเนี่ยกูสิกราบ กูลงบ่ได้เหรอ โอ้ยกราบบ่ลงแล้วกันกูเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นข้าแม่นกูเฮ็ดกูจักว่าพระเป็นแบบกูเฮ็ดเดี๋ยวนี้กูกราบบ่ลงดอกว่าซั่น แสดงว่ากูเนี่ยแย่มากแล้วเราไป <laughs> ให้พวกท่านทั้งหลายเบิ่งนะให้สังเกตเจ้าของนะโอปนยิโกนะ สรุปแล้วคืออย่าหลงเจ้าของอย่าลืมเจ้าของ ให้รู้จักเจ้าของอยู่เสมอเฮาอยู่ในสถานะไหน ให้สำรวมกายวาจาของเจ้าของให้เรียบร้อยเป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้ทรงธรรมต่อไปภายภาคหน้านะ เพราะพวกเขาจะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้า ใหญ่พอกินเขาเฒ่าพอหลายปีหัวล้านพอเกิดนานมันบ่แม่นแนวเนี่ยพวกเขาท่านทั้งหลายนะต้องเป็นผู้นักแน่น ใหญ่โดยศีลใหญ่โดยธรรมใหญ่โดยคุณธรรมใหญ่โดยศีลธรรมจริยธรรมที่ดีอันดีงามเป็นตัวอย่างของลูกของหลานต่อไปภายภาคหน้าจึงจะถูกนะลูกหลานนะ